สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่อง ตามใจกูนะคะ วันนี้ ดำเนินรายการโดยหนูนา น่ารักน่ารักน่ารักค่ะ วันนี้ไม่มีอะไรค่ะ คือ จะหัดแต่งหน้า ซึ่งแต่งหน้าไม่เป็นเลย อยากจะแต่งหน้าเป็นนะคะ นี้ ก็เลย มาลองทำการแต่งหน้าดู ไม่รู้ว่าผิดถูก ใน แบบเครื่องสำอางที่มีนะคะ อันนี้ทาครีมก่อน ทาครีม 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 ทาครีมบำรุงหน้าก่อน สระผมมาแล้ว อาบน้ำแล้ว นะคะ ทาอีกหน่อยหนึ่ง <laughs> ครีมก็ใช้พรนะคะ ใช้ของพร ธรรมดา <laughs> ไม่มีอะไรค่ะ บำรุงเสร็จก็จะมี รองพื้นค่ะ ใช้ซื้อของ เชอเบน เชอเบนใช่ไหม เนี่ย ซื้อเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งนะคะ ก็คือแบบ ไม่เคยแต่งหน้า แต่งหน้าไม่เป็นเลย แต่งหน้าไม่เป็นเลย เราฝึกแต่งหน้า ดู เขาลูกตาแล้ว เอาเฮ้ย เอาเข้าไป จะเกลี่ยได้ไหมคะ หลับตาเลย นี่ เบอร์หนึ่งนะคะ ไม่ได้ ของเชอแปง นี่ คนละ 390 พอดีซื้อแพ็คคู่มา หน้าเนียนแล้ว นี่เนียนไหมคะ ก็แค่เกลี่ยเกลี่ย แต่ก็เกลี่ยง่ายนะคะ ของเขาก็ ค่อนข้างดีอยู่เหมือนกัน เนี่ยดูดิ นี่ค่ะ ก็ไม่มีอะไรค่ะ ลงแป้งเลย เพราะว่า แต่งเบาๆ อยู่บ้าน ชิวๆ แป้งก็ของเชอเปนเหมือนกัน เชอเบนใช่ไหม อ่านไม่ออก เชอเปง เชอแปนอยู่นั่นแหละ นึกว่าขนมปัง <laughs> เดี๋ยวออกมาก็ เหมือนจะสวยอะ ดูแล้วอะ เหมือนจะสวย ยังไงก็ คิดว่าเนี่ยยังไม่ทาหน้ายังไม่ทันเสร็จเลย ทาคอแล้วนะ ปกติเป็นคน ไม่แต่งหน้าเลย เนี่ยเป็นคนไม่แต่งหน้าเลยนะ เนี่ยเนียนยัง เนี่ยทาแค่นี้แหละ จริงๆเนี่ยกันคิ้วก็ไม่เป็นนะ จะบอกให้ นี่แป้งเบอร์หนึ่งเหมือนกัน แป้งก็เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่ง แป้งก็ของคู่กันเนี่ยซื้อแพ็คคู่640 บาท เขามีขายอยู่ในเน็ตอะสั่งมา ลองดู ว่าดีแต่ว่าก็ดีนะ ก็รู้สึกดี คราวนี้จะทาอะไรต่อล่ะคะ <laughs> ทำอะไรต่อคะทาแป้งทาแก้ม อันนี้สั่งมาจากมิทีน ตอนนั้นขายมิทีนไง ขายมิทีนไงก็เลยสั่งในสมาชิก เอาสีชมพูแล้วกัน ไปดูปัดนะ <laughs> ปัดมั่ว ถ้าใครมีวิธีก็ช่วยสอนหน่อยนะเพราะว่ามั่วจริงๆทำไม่เป็นหรอกแต่ว่าอยากสวยอะอยากสวย ฝึกอ่ะพอละเบาๆ บางๆอันนี้ก็สั่งมิทีนเหมือนกันไม่รู้ยี่ห้ออะไรอ่านไม่ออกอ่ะ อ่านไงอ่ะ <laughs> ไหน ใช้สีอะไรดีวันนี้ ใช้สีอะไรดี แต่เลือกแล้วเอาเบาๆไง เบาๆก็สี น้ำเข้าหู สระผมมาไง ยังไม่ได้เป่าผมเลยนะ นี่เอาผสม ปัดตาเลย เหมือนสวยไง สวยสวยสัตว์สวยจัดเลยสวยจัด สวยจัด มั่วๆวันเนี้ย ต้องได้มั้งแหละ ต้องมีคนชมมั้งแหละว่าสวย ใช่ไหม วันนี้ต้องมีคนชมมั้งแหละ มีไหมคิดว่าจะมีไหม สวยละสวยไหม คิ้วเนี่ยคิ้วยากมาก เป็นคนทำคิ้วยากมากเขียนคิ้วไม่เป็นนะ ใครก็ได้ช่วยสอนที เขาบอกให้ทำอย่างเงี้ย เนี่ยแต่วันนี้ปาดมั่วก่อนแล้วกัน ทำไม่เป็นอะ อันนี้ก็ มิทีนนะ สั่งมิทีนมา อยากสวยไงอยากสวย เนี่ยเสร็จแล้ว เดี๋ยวอ้าวเหลือลืมทาลิป อันนี้เก็บก่อนสำอางก็ไม่มีอะไรหรอกเฮ้ยแต่มีฟองน้ำไม่ใช้เมื่อกี้ใช้มือ นี่เขามีแถมฟองน้ำด้วยนะเชอเป็น นี่ เขาเรียกอะไรวะ หยดน้ำไงฟองน้ำหยดน้ำไง ไม่รู้อะ ไม่รู้อะ เรียกไม่ค่อยถูกหรอก ซื้อลิปมาจากในเน็ตอะสั่งในเน็ตมาไม่รู้อะไร เนี่ย อันนี้จะเป็นสีชมพู วันนี้เอาหวานๆละกัน ลุคหวาน คือแบบไม่มีเบสิกอะไรอะ คือมั่วค่ะ มั่วเลย สวยแบบ ไปก๊อตซะหน่อย พอละ คิดว่าสวยแล้วนะ เนี่ยดูดิ